สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแฟรงค์พลนะครับ
สวัสดีครับสมุยครับ
สวัสดีครับ เป็นต่อจิรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับชีต้าครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะกับการแข่งขันล่าสุดที่ผ่านมาเลยแต่ละคนอ่ะเดี๋ยวลองอ่ะไล่ให้สมุยก่อนละกัน
เออประทับใจครับเพราะว่าเป็น stage สุดท้ายที่ได้ทำงานร่วมกับน้องหลายคนที่ไม่เคยทำด้วยแล้วก็เป็น stage ที่เรารู้สึกว่าเออเราทำมันออกมาได้ดีด้วย
ครับสำหรับแฟรงค์นะครับแฟรงค์รู้สึกว่าเป็น stage ที่เราเหมือนรวมความเขาเรียกว่าอะไรอะรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนมาตั้งแต่
อืม
อี พี หนึ่งอะฮะเก็บมาไว้ใช้ใน อี พี Final Stage เพื่อแบบให้ทุกคนได้ดูในรอบรอบนี้ครับผมก็บอกเลยว่าทำเต็มที่ที่สุดความสามารถแล้วก็เป็นรอบที่ทุกคนมีของอะไรก็จะแบบหยิบมาใช้หยิบมาใส่แบบเต็มร้อยที่สุดฮะ
ใส่ อืม ครับผมเช่นเดียวกันครับก็จริงๆเราอยู่ในทีมเดียวกันด้วยแหละอ่าแล้วเราก็เราก็ทำงานด้วยกันมาแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นความเต็มที่ของทุกๆคนแล้วก็ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในวัน
อือฮึ อืม
Final Stage จริงๆหรืออะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเราภูมิใจและเราดีใจแล้วที่เราได้ทำเต็มที่เท่านั้นนะฮะ
ครับ
ก็ที่เข้ามา LAZiCON นะ stage สุดท้ายเนี่ยผมเพิ่งมีโอกาสได้เนี่ยแหละร่วมทีมกับ Insight ด้วยกันเอง เพราะว่าตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี ก่อนสุดท้ายผมไม่เคยได้ร่วม stage กับ Insight ด้วยกันเองเลย สุดท้ายก็เลยอ่ะพอ stage นี้ได้ร่วมกันสามคนมายกเว้นสมุยนะสมุยเคยแล้วนะแม่เลิกลักเลิกลัก
บาย
เคยแล้วหมายถึงว่าสามคนแบบส่วนเยอะไงเพราะอยู่ก็เคยสามคนด้วยใช่ไหมล่ะอยู่สามคนอื่นแบบทีมอื่นอะไรเงี้ยนี่ก็เป็น
อ่า อืม
stage สุดท้ายก็ได้ร่วมแล้วสามคนก็สบายใจแล้วฮะมีโอกาสได้ทำแล้ว
หลายๆ stage ที่ผ่านมาอยากจะรู้ว่าแต่ละคนประทับใจ stage ไหนมากที่สุด
ของผมก็คงเป็น stage อ่าสองใจครับผมก็คือ week ที่สามไหมใช่ไหมเป็น week ที่สามอีใช่
ใช่ Original Soundtrack
Original Soundtrack นะครับผมก็เหตุผลก็คือง่ายๆเลยต้าชอบอะไรที่ครบเครื่องนะได้โชว์ความสามารถทั้งร้องทั้งแรปทั้งเต้นรวมถึงมีการแบบว่าเล่าเรื่องคอนเซปต์ผ่านเพลงสองใจในเวอร์ชันของแบบพวกเราด้วยอย่างเงี้ยขุนช้างกับขุนแผนอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันครีเอทีฟดีครับผม
ของเป็นต่อก็ยังคงยืนยันคำเดิม <laughs> คงเป็น stage คั่นกูครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าด้วยความที่เราเป็น stage แรกของเราด้วยแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนใหม่แต่ว่ากำลัง เรียนรู้ไปด้วยกันเราเหมือนเราเราเติบโตไปด้วยกันแล้วก็ใช้ประสบการณ์ตรงนั้นร่วมกันไปเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าพอทุกครั้งที่เรามองกลับไปเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นทุกครั้งที่เราคิดถึง stage นี้ฮะ
ครับผมสำหรับแฟรงค์นะครับอ่า stage ที่ชอบน่าจะเป็น Weak Position ครับผมก็คือเราได้เลือก Position Dance หรือเพลง So What นะฮะเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราถนัดแล้วก็แต่ละคนเนี่ยได้เลือกไปในโจทย์ที่ตัวเองถนัดไม่ว่าจะเป็น vocal หรือว่าไปแรปหรือไปเต้นอย่างเงี้ยฮะเหมือนเราได้ดึงความสามารถที่มีของเราที่เราเรียนมาหรือเก็บมามาใช้ใน stage นี้แล้วก็เป็น stage ที่เราได้ upper ครั้งแรกด้วยเอ
อืมว้า
อ ได้แบบเขาเรียกว่าได้ point แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะเป็น
อืม
stage ที่น่าจดจำของเราครับผม
อืมของผมชอบ stage เอ่อตูตูตูครับผม ก็ชอบชอบมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะเป็นเพลงที่ เดือดด้วยแล้วเราก็ได้เต้นได้ร้องได้แรปในเพลงนั้นใช่ครับผม
อืม สมุยเดือดไหมครับ
เดือด
<laughs>
อ่าความประทับใจกับเพื่อนคนอื่นๆบ้างดีกว่าที่
เดือดมาก
ครับ
อาจจะไม่ได้อยู่ใน Insight ด้วยกันอ่ะใครอยากตอบเราก่อน
โอเคครับสมุย
<laughs> ไม่น่านั่งขวาเลย
อ่ะสมุย
<laughs> เพราะถ้านั่งซ้ายนี่ก็จะโยนไปซ้าย
ก็โยนมาโยนมานี่เหมือนกัน
ใช่ครับสมุย
ของผมของผมก็น่าจะเป็นพี่โฟนกับน้องภูแล้วกันครับ
อืม
เพราะว่าน้องภูก็จริงๆนี่ก็ได้อะไรจากน้องภูเยอะในแบบเรื่องดนตรีเลยน้องก็สอนให้อัดเสียงนู่นนี่นั่นเป็นตอนนี้ก็แบบเริ่มทำเพลงเป็นบ้างขึ้นก็จากน้องภูเนี่ยแหละแล้วก็พี่โฟนเองก็ด้วยที่คอยแบบสอนเรื่องแบบดนตรีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ทำให้เราแบบเอาไปต่อยอดได้หลังจากจบรายการครับผม
ครับผมชีต้าครับ
อืม
<laughs>
อ่าของผมก็คงเป็นอ่าเป็นน้องพลูเหมือนกันแล้วก็โชกุนครับผมอ่าเนื่องจากเนื่องจากน้องภูเนี่ยก็คืออย่างที่สมุยบอกน้องมีความสามารถด้านดนตรีอยู่แล้วอย่างเงี้ยน้องเป็นคนที่อินดนตรีมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องใช่ไหมเพราะผมได้เลือกน้องตอนแรกน้องเป็น Lower อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยน้องไม่ไม่เหมาะสมที่จะเป็น Lower นะเลยอยากมาทำแบบโอเคผลงานร่วมกันในแต่ละ stage เงี้ยแล้วมันออกมาดีทุก stage ก็ขอบคุณน้องครับที่เป็นความสบายใจในการทำงานทุก stage ด้วยแล้วก็โชกุนนะเป็นเพื่อนที่ดีมาตลอดครับผมก็เจ็ดปีครับรักกันมานาน
ว้าว
บอกเลยว่าเพื่อนแท้มากๆ
ครับ
ใกล้
คุณแฟรงค์ครับ
คุณเป็นต่อ <laughs> เธอแรงมากเลยอ่ะ
ใกล้แต่งแล้ว อ๋อไม่แต่งเหรอ
อ่าของแฟรงก์ก็น่าจะมีสองคนเหมือนกันก็คือสงกรานต์กับน้องป๋อคือสงกรานต์เนี่ยเป็นเราเป็น partner ในช่วงเขาเรียกว่าอ่า week ของรายการแรกๆที่เป็นอยู่ในสามโจทย์แรกก็คือสงกรานต์เนี่ยเป็นคนที่เติมเต็มในเรื่องการร้องของเรามากแบบว่าเขาทำให้เรามั่นใจในการร้องขึ้นเยอะส่วนน้องป๋อเนี่ยเป็นคนที่เรามีเรื่องอะไรเราก็จะปรึกษากันหลังหลังไมค์ค่อนข้างเยอะกว่ากว่าคนอื่นครับผมแล้วคุณล่ะฮะ
อ่าจริงๆเราก็สนิทกับเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะแต่ว่าถ้าให้พูดถึงสักใครสักคนหนึ่งขอพูดถึงกันดั้มแล้วกันฮะเพราะว่าเออเรารู้สึกว่ากันดั้มเป็นเรียกได้ว่าสนิทที่สุดเกือบที่สุดในรายการแล้วอ่าเพราะว่ามีเรื่องอะไรเราก็สามารถที่จะคุยกับกันดั้มได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันมันเป็น
อืม
safe zone ของเราอย่างหนึ่งตอนที่อยู่ในรายการเพราะว่าเราเราคุยกับกันดั้มแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็คอย support กันมาตลอดเลยแล้วก็แค่อยากจะบอกว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะได้ทำอะไรหรือว่าจะเดินไปทางไหนต่อก็พร้อมที่จะ
อืม
support เหมือนเหมือนกันครับอืม
สำหรับคณะกรรมการค่ะให้ trick อะไรกับเราเพิ่มบ้างไหม
แล้ว
พี่
<laughs>
ให้
ชินอย่างเงี้ยอ่ะพี่ชินพี่ดาพี่โอม
อ๋อ
อืม
ครับแต่ละคนก็อาสำหรับคอมเมนต์ของกรรมการเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะได้หยิบมาใช้ที่ต่างกันไป
ใช
อืม
อย่างสมมุติของแฟรงค์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
่
performance มากกว่าตัวอย่างตัวแฟรงค์ก็เป็นคนติดอ่า perfectionist เราจะติดความแบบเป๊ะมากๆแต่บางทีกรรมการอยากเห็นอะไรที่มัน relax กว่านี้อยากเห็นอะไรที่มันไม่ไม่ถูกวางฟอร์มมาอยากเห็น
อืมก็จะมีบางวีคที่พี่แฟรงค์แบบลืมรูดซิปอะไรอย่างเงี้ยแต่
ห
อ่
ว่าเป๊ะมาก
าเลยเหรอ
า
หรอ
อ๋อ
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มี
อะไรประมาณนั้นฮะอาชิต้าล่ะครับ
อ๋ออ๋อครับผมก็เฮ้ยเดี๋ยวนะคิดก่อน คือเราก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่าง
อืม
ทุกมันมันหลายอย่างมันมันคือร่วม
อืม
performance จริง ๆ ครับ มันไม่ได้แบบว่ามาเจาะอาจจะไม่มีเวลาเจาะละเอียดมาก เพราะ
อือหือ
รายการมี airtime พอสมควรที่จำกัดนะแบบว่า เจาะร้องปุ๊บ ต้องมาไล่โน้ตนี้นี้เจาะเต้นดูรายละเอียด basic ทุกอย่างแบบว่ามานั่งเจาะอะไรอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าเขาพูดถึงภาพรวมเป็น performance ที่มันสิ่งที่ควรจะเป็นที่แบบบอยแบนด์คุณภาพควรจะมีอะไรอย่างนี้ครับก็อยากให้ไม่ไม่ได้ให้บอยแบนด์ไทยมาได้มาตรฐานเขาก็จะพยายาม กล่อมเกลาขัดเกลาพวกเราอะไรนะครับให้ให้ออกมาดีที่สุดในแต่ละโชว์ครับ
ครับ
ครับ
อ่า ของอ่าของ
สมุยครับสมุย
<laughs> โอเคครับของผมนะครับผมก็จะได้จากพี่โอม พี่ดาแล้วก็พี่ชินนั่นแหละครับก็คือเขาพูดแบบ stage แรกๆก็คือจะพูดว่าให้เราเนี่ย ลดหน่อย <laughs> เพราะเราเป็นคนแบบ
อืม
energy เยอ
energy เยอะ
แรงเยอะเออแบบว่าเราแบบ
ะ
<laughs> หัวหัวอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ ถ้าถ้าเกิดจะเป็นทีมอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายาม blend กับเพื่อนให้อยู่ทำยังไงให้เราอยู่เป็นทีมเดียวกันแล้วเราก็ไม่แย่งซีนเพื่อนแล้วเราก็แบบส่งเสริมเพื่อนไปด้วยอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นอย่างหนึ่งที่ผมแบบค่อยๆเรียนรู้มาตลอดตั้งแต่ stage แรกจน stage สุดท้ายจนแบบ stage สุดท้ายมันก็เป็น stage ที่แบบรู้สึกว่าเรา blend ไปกับเพื่อนแล้วเราก็มีซีนของเราโดยที่ไม่ทำลายใครด้วย
อืมครับไปต่อครับ
ของเป็นต่อนะครับก็จริงๆแล้วอย่างที่พูดไปบ่อยๆว่าเรารู้สึกว่าตัวเองยังมีพื้นที่ว่างในการพัฒนาเยอะมากข้างบนเพราะฉะนั้นในเรื่องของคอมเมนต์กรรมการอ่ะมันมันเป็นเรื่องแบบรายละเอียดมากๆที่
อืม
เรา อ่าเราเรารู้แหละว่าบางครั้ง เอ้ยเราเราทำตรงนี้ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วในมุมมองของคนที่เป็น professional จริงๆอ่ะเขาก็ได้ มองเห็นในสิ่งที่เราอ่ะยังมองไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแบบใช่คอมเมนต์คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการชี้แนะการแบบ
มองทะลุเข้าไป
ติเพื่อก่อหรืออะไรอย่างนี้ฮะก็เราก็จะเก็บไอ้พวกนั้นแหละมามาพัฒนาต่อไปแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งด้านการร้องการเต้นการ perform ทุกอย่างเลยฮะ
อ๋อนึกว่ายกมือใหญ่เลย
เออตันครับตัน
อยากให้พูดถึงรายการเป็นตัวแทนก็ได้ค่ะใครสักหนึ่งคน
คุณแฟรงค์ครับ
อ้าว
<laughs> เป็นต่อมาแล้ว
เออ
อ๋อพูดถึงรายการเหรอฮะ เอาเอาเป็นแนวไหนเดียวทั้งหมดภาพรวม
เอาในมุมที่แบบทำให้เราเติบโตขึ้นก็ได้ค่ะในในทุกๆคนทั้งสี่คน
อืม จริงๆแล้วเรียกได้ว่ารายการนี้มันเป็นโอกาส โอกาสหนึ่งของพวกเรามากๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่า เออมันมันจะเป็นยังไงบ้างจริงๆตอนที่เราเรารู้ถึงรายการนี้ เราแทบจะเรียกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสในการแบบได้ออกมาแสดงได้ออกมา perform เลยเพราะว่าอาจจะด้วยสถานการณ์ต่างๆด้วยแต่ว่าพอมันมีรายการนี้ออกมาเรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราอยู่ในห้องมืดๆแล้วมันมีแสงไฟอันนึงออกมาแล้วเราได้ใช้ในสิ่งที่เราพัฒนามาตลอดเวลาจริงๆเพราะฉะนั้น
อืม
หลังจากที่เราเข้าไป มันก็ยิ่งให้มากกว่าคำว่า ความฝันที่เราตั้งมา เราได้ทั้งมิตรภาพ ได้ทั้งการเรียนรู้ ได้ประสบการณ์ ได้ ได้ทัศนคติต่างๆ มากมายที่ ที่เราได้มาจากเพื่อนรอบข้าง พี่ทีมงานรวมถึงทุกๆคนที่คอยสนับสนุน คอย support เรามาตลอด เราได้ครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น เรา เราได้หลาย ๆ อย่างมากที่ใช่มัน
มันคุ้มค่านะ กับการอยู่ สามสี่ เดือนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าจะเดบิวต์หรือไม่เดบิวต์ก็คือคุ้มค่า
ใช่ วันนี้อาจจะพูดไม่หมดด้วยซ้ำว่าเราได้อะไรมาบ้าง
อืม
ใช่ครับสุดท้ายนี้ก็อยากที่จะขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอด
อืม
แล้วก็ขอบคุณรายการ LAZiCON ที่เอ่อโอกาสดีๆ ที่ได้มายืนอยู่จุดๆนี้ให้ทุกคนรู้จักเรามากขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ
เย
ขอบคุณนะครับ
้
สุดท้ายอ่ะฝากฝากเลยค่ะว่าให้ติดตามอะไรยังไงที่ไหนบ้าง
ก็คือ ก็ Inside นะโซเชียล
ค่ะ ส่วนตัว
ว่าส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวนะครับหรือว่าโอเค
ฝากรวมเลยเอาไม้มาเอาไม้คืนมาหนึ่งอันเลย
เออเออ
เออ
เออมีสองอันเนี่ย
จะได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวยกให้โอเคครับ
อ้าวมาเลย
โอเคครับผมมาเดี๋ยว ครับผมสุดท้ายนี้ฮะช่องทางการติดตามของพวกเรานะฮะของแฟรงค์นะครับผม
เย้
Instagram นะฮะ palot chin ครับถ้าเป็น Twitter c underscore palot ครับผม ใช่ฮะ
นี่ครับผมก็ทางโซเชียลของเป็นต่อนะครับ ก็เป็นต่อ .jrp นะครับ ทาง ไอ จี Twitter TikTok ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ
ครับผมชิต้า
ของผมก็ช่องทางหลักนะครับ ก็ Instagram แหละครับ ก็ผม ซี เอช สาม สาม ที สี่ เอช เอช ขออีกทีครับ ซี เอช สาม สาม ที สี่ เอช เอช ครับผม นี่คือเลขที่ออกนะครับ
ชื่อยากมาก
ครับสมุย
อ่า ของผมนะครับอยากฝากเอ่ออินสตาแกรมนั่นแหละครับ S A M U I underscore K W ครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยครับ S A M U I S S S ครับผม สามตัว เพลงอื่นไม่ปล่อยที่ไหนครับผม
ครับผม
อ่าแล้วก็นอกจากนี้นะครับ ยังสามารถติดตามพวกเราได้ในบ้านลายสแควร์ของแต่ละคนด้วย
ครับผม
เย
แล้วก็ยังมีช่องทางติดต่อที่เป็น
้
Official มาก ๆ อย่างเช่น Instagram ของ Inside Artist นะครับอ่า
โว
แล้วก็ขอฝากวงด้วยนิดนึงนะฮะ
้
ตอนนี้ก็ติดตามได้ในช่องทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
เออ อี ช่องวันลาซาด้า
<laughs> เออ
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ